five Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ การถกเถียงกันใน ที่ประชุมหรือในบริบทของการทำงานเนี่ย เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ คน ต้องบอกว่าคนตะวันออกอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นักไม่ได้หมายความว่ามีคนทำได้ไม่ดีนะครับ บางคนก็ทำได้ดีมากทีเดียว แต่ว่ามันเป็นบริบทของความเป็นตะวันตกมากนะฮะ ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมไปเรียนที่ที่อเมริกาแล้วก็แล้วก็มีคลาส discussion เนี่ยผมก็ตกใจถึงความ aggressive ตอนนั้นรู้สึกว่าเขา aggressive นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอไปสักพักนึงรู้สึกว่าเออมันก็เป็นวิธีการทำงานที่ดีเหมือนกันนะในการถกเถียงกันนะโดยเฉพาะการเถียงกับอาจารย์ เราเราไม่ได้ถูกฝึกมาให้เถียงกับอาจารย์นะครับ เราถูกฝึกมาให้ฟังอาจารย์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันพอสมควรบริบทของตะวันตกกับตะวันออก แต่เราต้องยอมรับจริงๆว่าการถกเถียงหรือว่า discussion เนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแตก ผลิใบของไอเดียใหม่ๆนะฮะ หนังสือเล่มนี้บอกว่าขออธิบายถึงวิธีการพัฒนาทักษะด้านการถกเถียงดังนี้นะครับ หนึ่ง การฝึกการถกเถียงเนี่ย เอาเป็นว่าไม่มีใครเถียงเก่งมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะทุกคนมี การฝึกฝนผ่านช่วงเวลามาตลอด ดังนั้นการจะถกเถียงเก่งหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่ามีประสบการณ์ในการถกเถียงมากแค่ไหนพูดง่ายๆก็คือว่า มันก็เหมือนทักษะทุกอย่างบนโลกใบนี้ ทำบ่อยๆก็เก่งขึ้น แต่หากเราถกเถียงอย่างรุนแรงนะฮะ เอ่อเอายกตัวอย่างถกเถียงอย่างรุนแรงถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของตัวเองมากๆเช่น ทิศทางของบริษัท หรือว่ารายได้ผลตอบแทนการประเมินผลอะไรเงี้ย อันนี้มันจะอาจจะเกิดให้เกิดอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจได้ ดังนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะ ให้ลองฝึกถกเถียงเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการทำงานซะก่อนเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยมันมันส่งผลกับชีวิตเราอาจจะเยอะเกินไปสักหน่อย ผู้เขียนเนี่ยเขาแนะนำบอกว่าลองถกเถียงเกี่ยวกับ เรื่องภาพยนตร์ดูสินะฮะ ว่า มันช่วยให้เราเข้าใจถึงบริบทของการถกเถียงได้มากไหมแพ้ชนะไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่ามันจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะครับอันนั้นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาปนนะครับอย่างที่พูดไปแล้วว่าการถกเถียงอย่างรุนแรงอาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกขุ่นข้องขุ่นข้องหมองใจตามมาได้นะครับอันนั้นก็เป็นเพราะว่าเราถกเถียงผิดวิธี เอ่อการถกเถียงกับความรู้สึกไม่ควรเอามาปนกันและการจะทำได้เช่นนี้ต้องฝึก คนที่ฝึกในการทำ discussion โดยดึงอารมณ์ตัวเองออกได้เนี่ยนะฮะ ต้องฝึกมาอย่างพอสมควรทีเดียว หลังจากการถกเถียงรุนแรงต่างฝ่ายสามารถยิ้ม shake hand แล้วก็เดินออกจากห้องประชุมโดยที่ไม่มีการเป็นนินทากันลับหลังได้นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมตะวันตกจริงๆโดยเฉพาะในการทำงานที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำได้ยังไงเขาทำได้ก็คือ แยกการถกเถียงกับความรู้สึกไม่ให้มาปนกันนั่นเอง อันที่สามคาดการณ์ถึงแนวทางในการถกเถียงนะครับ โดยปกติเนี่ย มันไม่ค่อยมีสถานการณ์ที่เราเข้าไปนั่งในห้องประชุม เอ่ยหัวข้อประชุมขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ถกเถียงกันโดยไม่มีการคาดการณ์มาก่อนเรารู้อยู่แล้วแหละ นะฮะว่าจะประชุมเรื่องอะไร แล้วก็เราก็รู้ด้วยว่าการประชุมเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีการถกเถียงกันในประเด็นอะไร ดังนั้นเนี่ยหากเรานึกภาพขั้นตอนการประชุมฝึกคาดการณ์ถึงประเด็นการถกเถียงหรือคำถาม และวิธีการรับมือกับสิ่งเหล่านั้นไว้ก่อนย่อมจะดีกว่า สิ่งที่น่าประหลาดก็คือคนที่ยิ่งไม่ถนัดการถกเถียง กลับยิ่งไม่เตรียมตัวผมพูดอีกทีหนึ่งนะฮะคนที่ยิ่งไม่ถนัดการถกเถียงกลับยิ่งไม่เตรียมตัวก่อนการประชุม คนที่ถกเถียงเก่งจะเตรียมเอกสารและข้อมูลพร้อมกว่า โดยสรุปแล้วสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การถกเถียงไม่เก่งพูดไม่เก่ง แต่อยู่ที่การเตรียมพร้อมต่างหาก ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักคาดการณ์ว่าการถกเถียงจะเกิดขึ้นในประเด็นไหนเตรียมข้อมูล และเอกสารที่เป็นอาวุธในการคัดค้านหรือถกเถียงไว้อย่างพร้อมเพรียง ข้อที่สี่รวบรวมคำถามคำตอบไว้ล่วงหน้านะครับ อันนี้คิดง่ายๆเลยครับว่าทำ คิว แอนด์ เอ ไว้ก่อน นะฮะ เราควรเตรียมคำถามไว้มากน้อยแค่ไหนกรณีนี้สามารถใช้กฎ สิบ สามสิบ ร้อย ซึ่งเป็นกฎมาจากประสบการณ์การถกเถียงและการถามตอบในงานสัมมนาที่ผู้เขียนจัดบรรยายขึ้นมาตลอดเนี่ยนะครับคำถามสิบข้อจะครอบคลุมเนื้อหา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามสามสิบข้อจะครอบคลุมเนื้อหา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคำถามหนึ่งร้อยข้อจะครอบคลุมเนื้อหา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คำถามที่ถูกเอ่ยขึ้นมาในการประชุมแต่ละครั้งไม่ใช่การถามโดยไม่มีขอบเขตเราควรจะเขียนคำถามของตัวเองขึ้นมาก่อนอย่างน้อยทุกคนจะได้เขียนสักสิบข้อนะครับ จากนั้นเตรียมคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ไว้ เพียงแค่เราเตรียมคำตอบและคำถามไว้สิบข้อก็จะครอบคลุมเนื้อหาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหากใครกังวลว่าอ้าวแล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือล่ะ ก็ถ้ากังวลก็เตรียมอีกนะครับหากเตรียมไว้สามสิบข้อจะครอบคลุมเนื้อหาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครยังกังวลอีกต้องการจะเอาให้หมดเลยก็เตรียมไว้หนึ่งร้อยข้อนะครับก็จะครบถ้วน ข้อที่ห้าแสดงความคิดเห็นออกไปเป็นคนแรกนะฮะ การฝึกถกเถียงให้เก่งนั้นต้องอาศัยเวลาพอสมควรแต่ว่ามีวิธีที่จะช่วยให้เราเก่งขึ้นเร็วขึ้นด้วย วิธีหนึ่งง่ายมากและได้ผลดีมากนั่นก็คือแสดงความคิดเห็นออกไปเป็นคนแรกแค่นี้เองครับ จากการทดลองโดยนักจิตวิทยาพบว่าความคิดเห็นแรกที่ถูกพูดขึ้นในที่ประชุมจะส่งผลกระทบอย่างมากและมักได้รับบทสรุปตามความคิดเห็นแรกนะครับ สรุปคือ เพียงแค่เราเสนอความคิดเห็นออกไปก่อนการถกเถียงนั้นจะดำเนินไปตามทิศทางที่เป็นประโยชน์กับเรามากขึ้นเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.